สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะฮะ ก็เริ่มต้นเดือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทองคำนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างเนาะ นี้ก็เป็นเดือน เกิดด้วยของผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาไลฟ์วิเคราะห์กันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายเรื่องนะครับที่น่าสนใจและก็น่าตื่นเต้นเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เราค่อนข้างยืนยันแล้วนะครับ ว่าเทรนด์เนี่ยเป็นขาลงชัดเจนแล้วแหละนะครับ ใครดูกราฟก็รู้เนาะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า เทรนด์เนี่ยน่าจะเป็นเทรนด์ลงเนาะ เพราะว่า high เนี่ยมันลดลงนะครับ ก่อนหน้านี้มีการทำ low เนี่ยเบรกโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ มีการย่อต่อนะครับ อันนี้คือการ confirm ภาพการย่อหรือการลงอย่างแท้จริงแล้วนะครับ นี่ไม่ใช่การย่อนะครับ นี่คือการลงแล้วนะครับ ก็ เรียกว่า ไม่ต้องคาดหวังแล้วกันเนาะว่าจะกลับไปเห็น 80,000 80,000 เร็วๆนี้นะสำหรับบาทไทยเนาะคิดว่าน่าจะคาดหวังไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็คือถ้าใครเนี่ยถือไว้ตั้งแต่ประมาณสัก 5,500 เนี่ยนะฮะผมคิดว่าอันนี้น่าจะกลับไปได้ยากมากๆแล้วนะครับ ในปีนี้ นะครับ หรือว่าในช่วงเร็วๆนี้ไม่น่าได้เห็นแล้วนะครับ เนื่องจากว่า sentiment ตลาดนะครับ หรือว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันเลยนะครับ เพราะว่า กราฟที่ผมตีไว้เนี่ยนี่คือกราฟเมื่อวันศุกร์เท่านั้นเองนะฮะก็คือที่ให้โครงสร้างไปตอนไลฟ์ตอนเช้านะครับ ก็คือเห็นแล้วแหละนะครับว่ามีการเสียโครงสร้างนะ แล้วได้บอกไปแล้วนะครับว่าราคาเนี่ยน่าจะเป็นการย่อตัวลงนะครับ แต่มันย่อแรงกว่าที่เราคิดครับ ก็คือย่อแบบไม่มีพักเลยนะครับ คือแนวรับแรกที่ให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้หลุดนะฮะก็ไปแล้วนะครับ ตรงที่2ครับแนวรับชุดนี้เป็นไงฮะหลุดครับก็ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพรวมเนี่ยราคาเนี่ยน่าจะยังย่ออย่างต่อเนื่องนะครับ ยังย่ออย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาจุดที่จะเด้งแล้วพิจารณาในการ S แทนนะฮะ เดี๋ยวเด้งแล้วใน S แทนนะครับ สวัสดีคุณชานิด้วยนะครับ คุณนิรินด้วยนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับในเช้านี้เนาะ เบื้องต้นเนี่ยนะครับมันชัดแล้วนะครับ ตรงนี้ ผมตัดเลยนะครับเนี่ยนี่คือ lower high แล้วนะครับ อย่างแท้จริงนะครับ lower high แล้วนะครับ จุดนี้นะครับก็เป็น low ใหม่แล้วนะครับ เป็น low ใหม่แล้วที่ประมาณสัก 4,600 ไปปลายๆตรงนี้นะครับ คือ low ใหม่นะครับ คำถามคือแล้วตรงไหนล่ะที่จะเป็น lower high อีกจุดหนึ่งนะครับที่ confirm เนาะ มันคือ confirm แล้วแหละนะครับว่าเทรนด์เปลี่ยนนะครับ แต่ว่า จังหวะไหนล่ะที่เราจะเด้งและ S ได้นะครับ ก็แนะนำว่าใช้ฟิโบนัชชีจับไปก่อนละกันนะฮะ ก็ swing high to swing low เนาะตีลงเพื่อดูขึ้นนะครับ ก็จะได้ target อยู่ประมาณ ช่วงแรกนะครับ 38.2%เนี่ยก็จะประมาณสัก 4,990 นะครับ let's say ว่า 5,000 ก็ได้นะครับ ประมาณช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็น แนวต้านแรกนะครับ แนวต้านแรกอยู่นะครับ แนวต้านแรกนะครับ แนวต้านที่ 2 61.8%นี่ก็จะอยู่ประมาณสัก 5,160 นะฮะ โดยประมาณนะครับ ก็ 2 โซนนะฮะ ก็คือรอราคาเด้งขึ้นมาเนี่ย แล้วเราพิจารณา S กันนะฮะ ตรงโซนแถบเนี้ย นะครับ น่าจะมีประโยชน์นะครับ น่าจะมีประโยชน์เนาะอ่ะ เราใช้ฟิโบเป็นตัวช่วยแล้วกันเนาะ เรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ในการพิจารณาในการออก position หรือว่าในการที่จะหาจุดในการพิจารณา S นะครับในช่วงนี้ ส่วนใครเป็นสาย B นะฮะ สาย B นะ สาย B ต้องรอก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูให้นะครับว่า demand ที่จะพิจารณาในการ B อยู่ตรงไหนนะฮะ แต่ว่าณโมเมนตัมราคาปัจจุบันตรงนี้นะครับ มีการเหวี่ยงแรงมากๆนะครับ ก็ยังไม่แนะนำให้เล่นอะไรเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าให้รอไปก่อนเนาะ แนะนำให้รอไปก่อนนะครับ จะปลอดภัยกว่านะ สาเหตุสำคัญนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วเรามองกันไว้นะครับว่า มองหน้า S มากกว่าหน้า B นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เพราะว่าการเสียโครงสร้างตรงนี้แหละนะครับ มันมีการ break of structure ไปแล้วนะครับ อันนี้ high ลงมาทำ low ใช่ไหมอันนี้เป็น lower high นะครับ และล่าสุดตรงนี้คือ lower low นะครับ อ่ะ มันคืออะไรฮะ low ที่ต่ำกว่านะครับ เรารอจังหวะครับในการที่จะเด้งขึ้นไปและพิจารณา S ตามเทรนด์เดิมกลับลงมานะครับ แค่นี้เอง โดยผมคิดว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยน่าจะไม่เกิน 5,200 ละนะครับ เร็วๆนี้ ไม่น่าจะเกิน 5,200 ละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่าข่าวกันนะว่าทำไมนะฮะ อะไรเป็นปัจจัยสำคัญนะกันเนาะที่ทำให้ตัวของราคาทองคำเนี่ยมันลงรุนแรงขนาดนี้นะครับ โอเคไหมเดี๋ยวเรามาติดตามไปด้วยกันนะครับ แต่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณแลบบิดด้วยนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณคุณป้อมด้วยนะฮะสำหรับการติดตามนะครับ อ่ะ เบื้องต้นนะครับเราเห็นแล้วแหละนะครับว่า จุดที่หน้า S ของเราอยู่ไหนนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ ก็2โซนนี้2โซนนี้นะครับในวันนี้นะคือประมาณสัก 5,000 นะครับ แล้วก็ 5,170 นะครับผมอ่ะสองโซนนี้นะครับเป็นโซนที่เราตะไว้ก่อนนะครับสำหรับการพิจารณา S นะครับ แต่ถ้าใครมองหาจุด B นะฮะเดี๋ยวขอไปดู time frame day ก่อนเนาะใครมองหาจุด B เนี่ยด้านล่างจะเห็นลายแทงของผมเพียบเลยใช่ไหมฮะนั่นคือจุดที่มันได้ใช้ก่อนหน้านี้นะครับ มันขึ้นมาแรงใช่ไหมครับ มันก็ลงแรงได้นะครับ เพราะฉะนั้น demand ที่รอเราอยู่ตอนนี้ฮะของ time frame day จะอยู่ตรงนี้ โซนนี้โซนแรกนะครับก็คือ 5,000 เอ้ย 4,585 นะครับ โซน 4580 ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น demand day อยู่นะ ก็ใครที่จะพิจารณา B นะ ไปรอแถวนี้นะ 4580 ถึง 45 4,600 นะ ไม่ชินเลย พูดช่วง 5,000 ไปนานนะฮะ กลับมาพูด 4,000 แล้วไม่ชินเลย โอเคนะครับ demand แรกใน time frame day จะอยู่โซนนี้นะครับ ประมาณสัก 4,580 ถึง 4,600 นะครับ ก็ใครจะรอพิจารณา B มาย่อลงมาแถวนี้ได้นะครับ อ่ะ ผมเล่นแนวรับ day เลยนะฮะ มันจะปลอดภัยกว่านะครับ แล้วก็อีกโซนนึงเลยคือประมาณช่วง 4,500 นะฮะ ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน ข้างล่างเนี่ย อ่ะ ปุ๊บ อ่ะ อีก demand นึงนะครับ ประมาณโซนนี้ โซนนี้ อ่ะ เราเอา day เป็นที่ตั้งนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยย่อยไปดู time frame 1ชั่วโมงเนาะ เราก็ได้ประมาณ 2 โซนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ 4580 ถึง 4,600 อีกโซนหนึ่งก็คือ 4,460 นะฮะ ถึง 4,480 ประกันพอนะ ไม่ต้องเอาไกลหรอกนะ ไม่ต้องเอาห่างเยอะนะครับ ประมาณนี้พอละนะครับ โอเค เราได้ละแนวรับที่น่าพิจารณานะฮะ ถ้าราคาย่อลงมาด้วยโมเมนตัมที่ทิ้งแรงขนาดนี้ครับ วันละ 4,000 จุด 5,000 จุดนี่เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ เป็นเรื่องปกติมากๆ อ่ะ ดูซิว่า time frame 1ชั่วโมงเนี่ย มันสอดคล้องไหม demand เนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้มี fair value gap ที่เปิดอยู่ด้วยนะครับ มี gap เปิดอยู่เนาะ ณ range ตรงนี้นะฮะ อ่ะ เผื่อใครไม่เห็นเนาะ มี gap เปิดอยู่นะครับ การทิ้งของราคาขึ้นไปคือประมาณสัก 4,620 เนาะ จนถึง 4,600 แสดงว่าแนวรับของเรา 4,600 make sense ละนะครับ แสดงว่าถ้าใครจะรอช้อนเนี่ย 4,600 จะเป็นแนวรับแรกนะครับ เหมาะสมแก่การช้อนนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะพิจารณา B นะฮะ 4,600 นะครับ ก็จะเป็นแนวรับแรกละกันนะครับ แนวรับแรกในการพิจารณา B นะครับ โอเค แล้วก็แนวรับถัดไปก็จะอยู่ประมาณสัก 4480 4475 นะเราปะไว้ก่อนนะครับ ดูซิข้อมูลในอดีตเป็นไงใช่ มีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ มีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เป็นก้อน cluster นะฮะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ถัดมาก็แถว 4,400 นะครับ เดี๋ยวให้มันถึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราว่ากันเนาะ ตอนนี้ยังห่างอีกประมาณสัก4 4โห4 4,000 จุดได้นะ เพราะฉะนั้น เอ้ย 40,000 จุด เพราะฉะนั้นโอเค ไม่ต้องรีบที่เผื่อไว้พอแล้วนะฮะ อ่ะเฮอ่ะ เมื่อเราได้ demand นะฮะ และ supply มาแล้วนะครับ หน้าที่ต่อไปของเราคือการรอนะฮะ รอให้ราคามันในจุดของเรานะครับ ตามแผนของเราเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่าเลยแล้วกันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ถ้าใครดูคลิปในช่องผมแล้วนะครับ ผมลงไปละ EP 1นะว่าทำไมราคาทองคำนะครับ หรือว่าโลหะเงินเนี่ยมันถึงเกิดการ all time high นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างแรกเลยมันคือกระบวนการครับ ปลดแอกดอลลาร์นะครับที่เราเรียกกันว่า de-dollarization นะครับก็คือการไม่พึ่งพาดอลลาร์นั่นแหละนะครับทำให้ธนาคารกลางหลายๆประเทศครับเข้าไปแห่ตุนทองคำกันนะครับ เกิดการกระบวนการ de-dollarization นะครับโดยผู้นำครับอย่างประเทศจีนเนี่ยก็มีการกว้านซื้อทองเลยแล้วกันนะครับมาสต็อกไว้ในคลังของเขานะครับไม่ใช่แค่จีนเนาะแต่ประเทศในกลุ่ม BRICS นะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นบราซิลรัสเซียอินเดียนะครับหรือว่าเซาท์แอฟริกานะฮะก็ต่างแห่ตุนทองคำเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เลยเป็นสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งทะยานสูงขึ้นขนาดนี้นะครับ ส่วนโลหะเงินครับราคาก็พุ่งนะฮะแตะระดับ all time high ครับเกือบ120 ดอลลาร์นะฮะต่อออนซ์เช่นเดียวกันเนาะ สาเหตุหลักๆครับเกิดจากเรื่องของอุตสาหกรรมครับโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ AI เนาะที่มีความต้องการใช้แร่เงินเป็นจำนวนมากนะครับในการผลิตชิปวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่ผลักดันราคาทองคำนะครับและก็โลหะเงินขึ้นไปนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ส่งเสริมให้ราคาทองคำต่อไปเนี่ยพุ่งทะยานต่อไปนะครับนั่นคือเรื่องของ geopolitics นะครับหรือว่าภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศนะครับก็คือสหรัฐครับแล้วก็อิหร่านเนี่ยก็มีการ เรียกว่ามีความคอมเมนต์กันแล้วนะฮะ นะครับคอมเมนต์กันนะครับที่บริเวณช่องแคบต่างๆนะครับก็ก่อให้เกิดครับความตึงเครียดระหว่างภูมิประเทศครับก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับที่ผลักดันราคาทองคำขึ้นไปครับ นี่คือปัจจัยหลักเนาะที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นนะครับแต่ว่าส่วน ปัจจัยอะไรอ่ะที่ทำให้ราคาทองคำลงนะครับก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะตลาดเนี่ยก็เรียกว่าช็อกเลยนะครับหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์เนาะได้มีการทิ้งบอมแล้วกันนะครับประกาศชื่อนะฮะประธานเฟดคนใหม่ครับที่มีชื่อว่าคุณเควินวอชนะครับคุณเควินวอชเนี่ยเขาเป็นประธานเฟดสาย hawkish ครับหรือว่าสายเหี่ยวนั่นเองนะ แล้วตลาดตกใจอะไรล่ะก็ได้ชื่อประธานเฟดคนใหม่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ คุณน้ำลินถามว่ามันจะลงกว่านี้ไหมฮะผมตอบเลยครับว่าลงนะฮะตอบเลยครับว่าลง ต่อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมมันถึงลงนะ ประกาศชื่อประธานเฟดคนใหม่นะครับที่ชื่อว่าคุณเควินวอสนะครับคุณเควินวอสเนี่ยเขามองว่า นักวิเคราะห์หลายคนครับมองว่าเขาเป็นประธานเฟดสายเหี่ยวนะครับหรือว่า hawkish นั่นเอง การที่เป็น hawkish ครับเขามีหน้าที่คือต้องการทำให้ค่าเงินดอลลาร์ครับ กลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับว่าสหรัฐเจอภาวะอะไรฮะ de-dollarization นะครับหรือว่าการไม่พึ่งพาดอลลาร์ ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์ครับมันอ่อนค่าลงด้วยนะเมื่อกี้ผมลืมพูดไปว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับทองคำเนี่ยที่เป็นคู่เทรดตรงกันข้ามใช่ไหมมันก็เลยมีการพุ่งทะยานขึ้นนั่นเอง แต่กลับกันครับพอดอลลาร์กลับมาแข็งค่ามันจะไปกดดันทุกๆสินทรัพย์เลยนะครับให้มันราคาลงเนาะเพราะว่าคุณ เควินวอสเนี่ยเขาเป็นคนที่มีแนวความคิดที่ต้องการให้ดอลลาร์แข็งแกร่งนั่นเอง พอดอลลาร์จะแข็งแกร่งได้ครับ สิ่งที่เขาจะไม่ทำครับ นั่นคือการ QE อะ QE คือ quantitative easing นะครับ หรือว่าการเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดนั่นเอง เราจะไม่มีการปริ้นเงินออกแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความกังวลครับ panic นะฮะ แล้วก็มีการเทขายสินทรัพย์ออกมาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ชื่อนี้นี่แหละนะครับ ก็คือมุมมองระยะยาวแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพคล่องในตลาดนะฮะ ทุกสินทรัพย์เลยจะถูกดูดออกนะฮะ จะถูกดูดออกนะครับ ถูกดูดออกทำให้อะไรฮะ ราคาสินทรัพย์ต่างๆครับร่วงลงนะครับ ในระยะยาวนะครับ นี่เป็นแค่ผลจากระยะสั้นเท่านั้นนะ ราคาเนี่ยก็ลงมาขนาดนี้แล้ว ถ้าระยะกลางถึงยาวเนี่ยก็จะน่าจะลงหนักกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นปัจจัยเลยครับที่ผมทำให้ผมมองว่าหลังจากนี้ฮะ ถ้าราคามีการเด้งตัวขึ้นไปนะครับ สิ่งที่คุณจะทำนะครับ นั่นคือการพิจารณา S มากกว่า B นะฮะ หรือว่าถ้าใครหลุดดอยได้รีบหลุดนะฮะ ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ นะครับ นี่เป็นปัจจัยนะครับ ระยะยาวเนาะที่ผมมองจากข่าวนี้ที่ออกมานะครับ ก็อยากให้ทุกคน concern ไว้นะ อย่ากาวอย่างเดียวนะครับ อยากให้ทุกคนมองด้วยว่าตอนนี้ sentiment ตลาดนะครับ มัน shift และเปลี่ยนไปแล้วนะ sentiment ตลาด shift และเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ศึกษาเรื่องของปัจจัยพื้นฐานไว้บ้างนะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยตัดสินใจในการเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ โอเค ตอนนี้ตลาดเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ คุณน้ำดินถามว่าลงไปเท่าไหร่คะ แล้วช่วงไหนถึงควรซื้อคะ ต้องถามว่าซื้อแบบไหนละกันเนาะต้องถามว่าซื้อแบบไหนละกันนะ ถ้าผมเป็นแบบ day trade ซื้อมาขายไปสั้นๆ เก็บ position อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมรอย่อได้นะครับ ก็ตาม demand ที่ตีไว้นะครับ ก็คือประมาณช่วง 4,600 ผมจะลองพิจารณาไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าหลุดจากกรอบสีเขียวที่ผมตีไว้เนี่ยนะครับ ประมาณสัก 500 จุดเนี่ย ผมก็น่าจะพิจารณา SL แล้วนะครับ อันนี้คือแผนผมนะ ผมก็จะรอช้อนตามนี้ครับ demand เนี่ยสีเขียวเนาะ 4590 หรือ 4475 นะครับ นี่ที่ผมเตรียมไว้เนาะ ก็จะห่างลงมาอีกประมาณสัก 20,000 จุดกว่านะครับ แล้วก็ 40,000 จุดกว่านะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเตรียมไว้นะครับ ส่วนการพิจารณา sell นะครับ ผมคาดว่าผมน่าจะไปพิจารณา sell ครั้งแรกเนี่ยจะประมาณสักแถว 5,000 นะครับ แถว 5,000 นะ หรือว่าถ้าขึ้นไปแถวประมาณ 5,200 เนี่ย ผมก็น่าจะลองพิจารณาในการถือยาวดูเหมือนกันนะครับ ส่วนเมื่อกี้มีคำถามหนึ่งว่าจะขึ้นไปแถว 5,200 ได้อีกไหมนะครับ ก็ตอบว่ามีความเป็นไปได้ครับ แต่ว่าอาจจะยากนะ ผมว่าอาจจะเริ่มยากนะฮะสำหรับการเด้งไป 5,200 เนาะก็ต้องจับตาดูให้ดีกันครับว่าชื่อของเควินวอสเนี่ยจะผ่านวุฒิสภาไหมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าผ่านอยู่แล้วแหละนะครับ ไม่งั้นทรัมป์คงไม่เสนอขึ้นมานะครับแต่ถ้าเควินวอสไม่ผ่านเนี่ยราคาทองคำน่าจะกลับมาพุ่งและ all time high อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นยังไงผมว่าผ่านแน่นอนนะครับ สวัสดีคุณหมวยหมวยด้วยนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณที่ไลค์และติดตามแชร์นะครับไลค์นี้นะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงปัจจัยพื้นฐานไปให้ทราบแล้วนะเพราะฉะนั้นว่าตอนนี้ sentiment ตลาด shift ไปแล้วนะครับ shift ไปแล้วนะ อย่างที่บอกมันลงมาทำ high นะครับ low low high low low ละนะครับเหลือจังหวะเขาเด้งไปทำ low high เนาะเพื่อนๆคนไหนที่จะพิจารณา S แล้วถือยาวเนี่ยมองหาจังหวะที่เขาเด้งขึ้นไปครับและพิจารณาในการ S ถือยาวได้นะครับแล้วก็ stop loss เมื่อราคาหลุดจากแผนของเราไปนะครับนี่คือสิ่งที่แนะนำได้ในช่วงนี้แล้วกันเนาะส่วนการเทรดสั้นนะครับในวันนี้ผมขออนุญาตไม่เทรดเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าตลาดมีความผันผวนมากเกินไปนะฮะก็คือ เข้าไม้ปุ๊บเนี่ยคุณจะโดนอย่างน้อย500จุดหรือ 1,000 จุดภายในหลักวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงเยอะเกินไปที่ผมจะพาทุกคนเทรดสั้นเนาะเพราะฉะนั้นผมเลยขออนุญาตไม่เทรดสั้นนะครับ ขออนุญาตไม่เทรดสั้นในวันนี้นะแต่ให้เป็นดูแผนระยะ1ชั่วโมงแทนแล้วกันเนาะก็แต่ละจุดนี่มีความประมาณห่างประมาณสัก 20,000 จุดได้นะครับก็ อยากให้ทุกคนรอไปก่อนนะครับในช่วงตลาดแบบนี้นะครับก็การทับมือน่าจะเป็นแผนที่ปลอดภัยอยู่พอสมควรเนาะ แน่นอนว่าตลาดเนี่ยมันไม่ได้ลงแค่ทองคำเนาะทุกคนก็คงจะเห็นนะครับเนี่ยไปดู Bitcoin ก็ลงนะครับ Bitcoin ก็ลงมาเนี่ยระดับ 70,000 กว่านะฮะหลุดจาก 90,000 มาละเห็นไหมฮะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะ 90,000 ใช่ไหมตอนนี้ 77,000 นะครับก็ไม่ต่างกันเนาะก็คือทุกสินทรัพย์เนี่ยมันได้อิทธิพลจากตัวเรื่องของประธานเฟดคนใหม่คนนี้แหละนะครับ ประธานเฟดคนใหม่คนนี้ก็จะทำการอะไรฮะดูดสภาพคล่องออกจากตลาดนะครับก็ทำให้เม็ดเงินมันหายไปเนาะตอนนี้สถาบันต่างๆนะครับหลังจากที่เขาเก็บ TP ออกจากตลาดไปแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับสวัสดีคุณแอนด้วยนะฮะโอ้โหไม่เจอกันนานเลยนะครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะครับสามารถ ใจส้มกันได้นะฮะ อยากสนับสนุนนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะฮะสามารถส่งใจส้มกันมาให้ได้เลยนะครับ สวัสดีคุณสมพานด้วยนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์หนึ่งนะครับที่มีความยากไม่แพ้กันเนาะยากไม่แพ้กันนะครับเรื่องปัจจัยต่างๆเริ่มมีมากมายเข้ามาเนาะ แต่เบื้องต้นนะครับอยากให้ทุกคนรู้ไว้ครับว่า sentiment ตลาด shift แล้วนะครับหลังจากที่เรามีประธานเฟดคนใหม่นะครับมีประธานเฟดคนใหม่นะครับ คิดว่าทองไทยจะไปถึงไหนคะ เอางี้ผมคิดว่า ใครที่ซื้อ8ไปเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เห็นเลข8นะฮะ น่าจะไม่ได้เห็นเลข8แล้วนะครับในเร็วๆนี้นะฮะเลข8เนี่ยน่าจะไม่ได้เห็นเร็วๆนี้ละนะครับ แต่ถ้าถามมาว่าทองไทยเนี่ยจะ มีแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมดูให้นะครับ โอเคไหม อ่ะภาพ day ไม่ต่างกันเนาะภาพ day ไม่ต่างกันเห็นไหม แนวรับทองไทยนะครับใครที่อยากจะช้อนทองไทยเนี่ยก็จะมาสัก 68,700 นะฮะ 68,700 เนาะเห็นไหมเหมือนที่มาเมื่อกี้ที่เราตีเลยนะ 68,700 นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ 65,740 นะครับก็ เป็น2โซนแล้วกันเนาะถ้าใครจะถือนะครับใครจะช้อนทองไทย แต่ว่าอันนี้เล่นแบบเก่งนะ เก็บระยะสั้นอะไรอย่างนี้นะ ทองไทยนะครับแต่ถ้าถามว่าเด้งอ่ะ หาจุดเด้ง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 อยู่ไหน จุดเด้งจุดเด้งโอเค คิดว่าเด้งได้ถึงไหนนะฮะก็มองคร่าวๆน่าจะประมาณโซนนี้ฮะ 76,000 ไป กลางๆ something ตรงนี้เนาะ คิดว่าเด้งได้ประมาณนี้ครับ ไม่น่าข้าม 80,000 ครับ ส่วนตัวนะมองว่าไม่น่าข้าม 80,000 นะครับน่าจะประมาณ2โซนนี้ เดี๋ยวผมกดให้นะครับอ่ะ2โซนนี้นะครับมี supply zone รออยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับทองไทยนะครับก็ น่าจะ2ตัวเลขนี้ฮะถ้าราคาเด้งขึ้นไปเนาะ คิดว่าโซนนี้ กับโซนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเข้าไปเก็บ spot ถือหรือว่าจะเก็บของหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าเก็บ spot เนี่ยก็โอเคนะ make sense ถ้ามันราคาย่อมาเลข6อ่ะ ก็ make sense อยู่นะครับก็ make sense อยู่ เนี่ย something นะสองโซนเนี้ยนะฮะ something like that นะ โอเคครับเนี่ยนี่ทองไทยนะฮะ เผื่อไว้เลยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเนี่ยมันมีแนวโน้มอยู่นะมี demand อยู่นะทุกคน จุดที่ผมตีไว้มันคือ demand day นะครับก็ราคาจะมีการเด้งไปแถว 76,000 78,000 ได้แล้วกันนะครับแต่คิดว่าไม่น่าข้าม 80,000 เท่าไหร่นะสำหรับทองไทยนะครับ ด้วยสาเหตุหลักเลยนะครับที่มันไม่ข้ามเนี่ยหนึ่งก็คือดอลลาร์นะครับเริ่มมีการแข็งค่าขึ้นแล้วนะครับพอดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยนะครับทองไทยเนี่ยเราก็จะถูกกดดันด้วยดอลลาร์นะครับก็เลยทำให้ราคาเนี่ยไม่สูงไปกว่านี้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวราคาดอลลาร์เองเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบพุ่งไปขนาดตรงนั้นแล้วนะครับก็น่าจะทำให้ราคาทองไทยเนี่ยไม่เกิน 80,000 ละนะครับ โอเคนะครับ นี่คือบทวิเคราะห์ของผมนะวันนี้เนาะขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาดูกันนะครับไลฟ์วันนี้เนาะ รบกวนช่วยกดไลค์ให้ถึง 1,000 ใจได้ไหมฮะตอนนี้700กว่านะครับขอสัก 1,000 นะ ขอสัก 1,000 นะช่วยกันนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ เบื้องต้นนะครับทวนแผนเนาะ ทวนแผนกันนะครับ ก็คือเรารอราคาครับขึ้นไปที่ตัว supply zone แล้วค่อยพิจารณาในการ sell เนาะน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ ไปรอ sell วันนั้นแถว 5,000 เนาะแล้วก็หรือถ้าข้ามไปเนี่ยก็ประมาณสัก 5,180 ถึง 5,200 นะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่เกินนี้ในวันนี้นะฮะ ขอบคุณมากๆครับคุณวรรณาครับขอบคุณมากๆเลยครับ เรียกว่ามาพูดคุยแบบเพื่อนกันแล้วกันเนาะผมก็คิดว่าผมแค่แชร์ในส่วนที่ผมเข้าใจและรู้แล้วกันเนาะ คิดว่าน่าเล่นประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ช่วงนี้เทรดด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับมีแผนอยู่เสมอเนาะ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับโอ้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยนะฮะ โอ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับคุณ DYQ7 นะฮะขอบคุณนะครับ ทุกคนช่วงนี้เทรดนะครับขอให้มี stop loss ด้วยนะครับคือรอเล่นในจุดที่มันเป็น demand หรือว่าแนวรับจริงๆเนาะถ้าใครที่จะย่อย time frame ที่เล่นเล็กลงไปเพื่อจะเล่นเนี่ยก็ขอให้เล่นด้วยความระมัดระวังแล้วกันอย่างเช่นอันนี้ผมไม่ได้พาเล่นนะแต่ว่าแนะนำแล้วกันนะครับก็อย่างเช่นตรงนี้ครับ time frame 15 นาทีโอ้ยเห็นว่ามีแนวรับ15 นาทีตรงนี้นะฮะราคาย่อลงมานะครับประมาณสัก 4,720 นะครับก็โอเคพิจารณาไปนะครับเล่นปุ๊บ สมมุติว่าเล่นนะครับก็ยอมแพ้ใต้ swing low อย่างเงี้ยนะครับก็ เนี่ย swing low ตรงนี้ประมาณสัก 4695 ใช่ไหมครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะว่าหลุด 4690 ไปก็อาจจะยอมนะครับสำหรับคนที่ buy มานะครับ มี stop loss เสมอเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีนี่พอแตกนะง่ายๆเลยนะครับในช่วงนี้เนาะเพราะราคานี้ความผันผวนสูงมากๆครับ โอเคขอบคุณคุณเคทิโกด้วยนะสำหรับการติดตามไลฟ์นะฮะ ขอบคุณคุณวนาด้วยนะครับ เหมือนพรนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ โอเคฮะวันนี้ผมก็มาไลฟ์สั้นๆแหละนะครับก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้นะครับว่าตอนนี้ตลาดนะครับมีการเปลี่ยนแปลง sentiment แล้วนะครับก็คือ หลังจากนี้สภาพคล่องในตลาดเนี่ยจะลดลงมากกว่าเดิมเนาะ เมื่อเงินหายครับต้องบอกก่อนเมื่อเงินหายนะครับมันก็จะต้อง shift ไปที่อื่นแหละนะครับแต่คำถามคือ shift ไปที่ไหนนะฮะก็น่าจะกลับไปอยู่ในตัวของพันธบัตรสหรัฐนะฮะก็เลยคิดว่าหลังจากนี้หรือว่าปีนี้นะฮะน่าจะเป็นปีที่ซบเซาได้นะฮะอาจจะเป็นปีที่ซบเซานะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนาะครึ่งปีแรกอาจจะยังพอโอเคอยู่นะครับ แต่คิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยตลาดน่าจะวายได้นะฮะตลาดน่าจะวายได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันใหม่นะฮะสำหรับราคาทองคำวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ Have a nice day นะครับทุกคนบ๊ายบาย See you.